วันหนึ่งมีใจแอนกับโดราเอมอนมา แล้วทีนี้ ก็มาหัดเล่น แต่ใจแอนเป็นคนไม่ดีเขาก็เลยเตะหัดเล่น เตะวิดีโอที่โนบิตะดูอยู่ ออกไป แล้วทีนี้โนบิตะก็เลย ทำไม่ได้ ร้องเรียกโอ้ยโดราเอมอนช่วยด้วยช่วยด้วยอย่างนี้แล้วทีนี้โดราเอมอนก็เลย ใส่คอปเตอร์ไม้ไผ่แล้วก็ เหาะมาลงมาแล้วทีนี้ก็บอกว่ามีเรื่องอะไรกัน ใจแอนเขาเตะวิดีโอที่ฉันดูอยู่ ขนมปังวิเศษ พอกินเข้าไปจะรู้วิธีจับเจแอน โอ้ขอบคุณมาก กินเข้าไป ต้องวางก่อนนะ โอเค วางก่อน แล้วก็กินเข้าไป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  ว้าว แต่วิดีโอของใจแอนที่ดูอยู่ตายไปหมดเลย แต่กระจายไปหมดบาดหน้าใจแอนด้วยใจแอนเจ็บมากตายไปเลย ทีนี้ มีอยู่วันหนึ่ง ซูเนโอะกับใจแอน ซูเนโอะพาใจแอนไปโรงพยาบาลโดนแผล เยอะมาก เต็มตัวใจแอนเจ็บมาก เจ็บมากต้องเย็บเข็ม12เข็ม13เข็ม14เข็ม15เข็มเลย แล้วทีนี้น่ากลัวมาก ไปฉีดยาเลย แล้วทีนี้ซูเนโอะก็นั่งเฝ้า ห้องพยาบาล ถ้าเป็นกลางคืนซูเนโอะไม่กลับบ้าน